พื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะมีรีสอร์ทร้างนะครับผมโดนสึนามินะครับผมบ้านร้างนะครับตั้งแต่สมัยโคโรนานะครับผมมีคนเสียชีวิตกันเยอะ สึนามิก็ด้วยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับเป็นบ้านร้าง รู้สึกว่ามันขนลุกนะครับดูนะครับผม รกร้างมานานแล้วนะครับ โอ้ หินสวยมากๆนะครับ นี่ ว้าว อู้ หยกเหรอ ไม่ใช่ สวยมากนะครับหิน ว้าว ตรงนี้ เป็นพื้นที่ ที่สวยมากๆนะครับผมบนนี้ก็เป็นป่านะครับป่า วันนี้เรามากับพี่ ดาดานะครับผม จะตามพี่เขาไปเที่ยวนะครับไม่รู้ว่าพี่ดาดาจะไปไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผม ว้าว หอยเยอะแยะเลยนะครับนี่
เออมีหอยมีชีวิต
ครับผม ถ้าตกในสถานการณ์เอาชีวิตรอดก็สามารถ กินได้นะครับ นี่ กำลังเคลื่อนไหวอยู่เลย ว้าว เยอะแยะเลย ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ เดินเลียบชายฝั่งนะครับ พื้นที่สวยมากเลยนะครับผมตะวันก็จะตกดินแล้ว นะครับ ว้าว ใครรู้จักคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเต็มไปหมดเลยไม่รู้ลูกอะไรนะครับ กลิ่นคล้ายๆฝรั่ง คล้ายๆฝรั่งนะครับ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับผม ไม่เสี่ยงดีกว่า ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ FC ไม่สามารถไปได้แล้วนะผมทางตัน สิ่งสำคัญก็คือผมไม่ได้พามีดมาเราไม่สามารถเดินไปต่อได้ กลับนะครับผม เดี๋ยวกลับไปที่พักของพี่ดาด้ากันดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปหาทำอะไรกินกันโอเค กลับกันเลย I'm crazy. I sing a song. ตอนนี้นะครับเพื่อนๆปลิงนะครับผมปลิงทะเล ว้าว ไม่กล้าจับนะครับ นี่ โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง อู้ นี่ตัวอะไร นะครับผมไม่รู้ตัวอะไรนะครับ เนี่ยมีขา มีหนวด มันคืออะไร นี่ อุ้ยหมึก
ไม่ใช่
มันคืออะไรนะครับ โอ้มีพิษหรือเปล่า เดี๋ยว
อืม ไอ้
อุ้ย
รัวเลย
นี่ตัวอะไรไม่รู้นะครับผม เนี่ยนะ ใครรู้จักบ้างนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผม นี่ อู้ มีขนด้วยนะครับ อู้ เดี๋ยวต้องหาไม้เขี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับเพื่อนๆเข้าไป แอบอยู่ในรูแล้วเราไม่สามารถ เอาออกมาได้นะครับมีขน แล้วก็มีแบบคล้ายๆมีหนวดออกมา 4-5 หนวด 6 หนวดนะครับ ผมว่าน่าจะมีพิษนะครับเพื่อนๆ FC ก็เลย ไม่กล้าเอามือจับนะครับผมมีทั้งปลิงทะเลแล้วก็ตัวสัตว์ประหลาดนะครับใครรู้จักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับจะมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีบตามแฟนผมไปนะครับแฟนผมเดินไปอาบน้ำนะครับน้ำโบก ครับผมเดี๋ยวเอากางเกงเสื้อผ้าไปก่อน นะครับเอาไปผัดเปลี่ยนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับมาดูกันว่าพื้นที่ บนเกาะเขาอาบน้ำกันยังไง ตอนนี้นะครับผมตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบเดินไปที่บ่อ บรรยากาศก็ โอ้สวยงามมากนะครับผม สองฟ้าเป็นสีเหลืองเลยนะครับนู่น ข้างบนตรงนี้นะจะเป็นป่านะครับผม เป็นป่า ดิบชื้นนะครับผมมีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับโอ้โห นู่นดูนกนะครับ นกอินทรีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า คือ ครั้งนี้เป็นการพักผ่อนนะครับผมมาเที่ยว มา หาพี่ดาด้านะครับผม ว่าเขาสบายดีหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรอยู่ช่วงนี้นะครับผม เขาก็ สบายดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนี่ถึงแล้วบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำ บนเกาะก็อยู่ประมาณนี้เลย นะครับข้างบนจะเป็นป่าดงดิบนะครับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นต้นมะพร้าวแล้วก็มีบ่อ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับผม มันจะมี พวกรีสอร์ทร้างนะครับผมที่รกร้าง โดนสึนามินะครับผมพังผุพังหมดเลยนะครับแล้วก็รกร้าง เหลือพื้นที่แบบที่ว่าเขาเรียก อิฐเหลืออิฐเหลือปูนนะครับผม แล้วก็ ไม่สามารถพักพิงหรือว่านอนได้นะครับ เห็นเขาว่าพื้นที่ตรงนี้ก็มีเรื่องเล่าอาถรรพ์อะไรมากมายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็มืดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะครับผม นี่มาดูกัน ว่าพี่ดาด้าทำอะไร ย่างปลานะครับผม มีปลาแดง ปลาเก๋า นะครับ ว้าว ก็โอเค เดี๋ยวไปดูแฟนผมจะทำอะไรกัน นะครับผม ทำอะไรกินเนาะ
อืมเก่ง
เดี๋ยวแกงนะครับผมหุงข้าวนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ ข้าวสุกเรียบร้อยนะครับนี่มาพี่ดาด้า
Mm. Okay.
โอเคโอเค นี่วันนี้เรามี แกงคั่วหมูคั่วกะทิกับหมูนะครับลูกมะเขือ ปลาย่างนะครับผมปลาเก๋าปลาแดงหมูย่าง ยำกุ้งโอ้โห อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ตำกุ้ง
ตำกุ้งโอ้ เรียกผิดนะครับ ตำกุ้ง โอเคเอาพี่ มาเลยพี่ กินเลยกินเลย นี่ โอเคเลย
Por favor. Bon
ลูกเนี่ย
appetit. Bon appetit.
ใครที่ดูอยู่ก็ตักมาเลยนะครับ
Mm.
โอเค เอาเลยไหมพี่
Very good.
ตอนนี้นะครับ ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับผม นั่งดูคลื่นอยู่ คลื่นลมคืนนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อากาศดีมากนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว จะปูผ้านอน ข้างหน้าบ้านนะครับ ทีแรกจะคิดจะนอนใต้ถุนนะครับผม พอคิดไปคิดมายุงเยอะนะครับก็เลยขึ้นมานอนข้างบน โอเคเดี๋ยว นั่งดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม กินลมชมวิวนะครับ
Bitte schön.
เอาละครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในมุ้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะนอนแล้วนะครับ ง่วงแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมฝันดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ ออกมาเที่ยวนอกเกาะนะครับผม สวยมากนะครับเกาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะครับผม
No.
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ มาเทียบเรือบนเกาะนะครับผม นี่ มีบ้านร้างนะครับ เห็นเขาว่า ตั้งแต่สมัยโคโรนานะครับผมมีคนเสียชีวิตกันเยอะ สึนามิก็ด้วยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับเป็นบ้านร้าง ใครอยากให้มานอนดันหนึ่งมาเลยนะครับผม เดี๋ยวไปสำรวจกันดูนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นทางขึ้นนะครับผม โอ้ สมัยก่อนผมว่าน่าจะสวยมากๆนะครับ ว้าว โหธรรมชาติดีมากเลย นะครับผม หันไปข้างหน้าก็เป็นทะเลนะครับ ตรงนี้นะครับผมที่ว่าโดนน่าจะเป็นสึนามิมากกว่านะครับตรงนี้ โอ้ โอ้ ใครอยากให้ผม มานอนดันหนึ่งเลยนะครับผม โอ้สวยมากๆมีต้นตะเคียนทอง นะครับ บนข้างหลังเขาตรงนี้นะครับผมเป็นป่าดงดิบนะครับอยู่ในเกาะนะครับผม โอ้สวยมาก โอเค รู้สึกว่ามัน ขนลุกนะครับ ไป โอ้ เพื่อนเพื่อน FC นะครับดูนะครับผม รกร้างมานานแล้วนะครับ โห น่ากลัวมาก นู่น ดูนะครับ นู่นไง กลางคืนนะครับผมเห็นเขาบอกกันว่า ขอเข้าเรื่องหลอนสักนิดนึงนะครับ มีคน เห็นนะครับผู้ชายผู้หญิงเสียงร้องนะครับผมเสียงกรีดร้อง แล้วก็เห็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผู้ชายตัวดำ ผู้หญิงผิวสีออกแดงๆนะครับผม ก็เป็นพื้นที่ ผมว่าน่าจะเป็น สมัยก่อนนะครับผมที่โดนสึนามินะครับ อาจจะมีคนตายเยอะนะครับบนเกาะตรงนี้ ผมจะไม่บอกพิกัดเกาะนะครับแล้วก็จะไม่ระบุด้วยนะครับผม ว้าวสวยมาก นู่นนะครับ มีหน้าหาดติดกับทะเลนะครับผมสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม ใครที่มาเที่ยวบนเกาะนะครับ หรือว่าในกลางทะเลนะครับผมก็ช่วยกันเก็บขยะรณรงค์กันนะครับผมขยะเล็กน้อยเก็บไปทิ้งที่บ้านหรือว่าในถังขยะนะครับผม ก็ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ อยู่บนทะเล ฉุกเฉิน โทร111เอ้ย1555ได้นะครับผม อ๋อ1155เหรอ ข้างหลังนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับโทรหมายเลขนี้ได้ นี่ เนี่ยโทรมาเลยนะครับ มีปัญหาติดเกาะ หรือว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับผมโทรมาได้ นี่ โอเค ก็ผมเป็นตัวแทนให้นะครับผม ขอยืมพื้นที่เพื่อนๆ FC นะครับผมคนที่มาเที่ยว ก็ช่วยกันเก็บขยะให้ดี นะครับผมรณรงค์รักธรรมชาตินะครับผมอู้ดอกไม้สวยมาก นี่ ดอกอะไร นี่ครับผมดอกเยอะแยะเลย อุ้ยตรงนี้พื้นที่สวยมากนะครับ แต่มีบ้านร้างเยอะมากนะครับเกาะตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดู เรื่อยๆนะครับ ดำดำ โอ้ดำดำ no no ไป no โอ้ ดำดำ ไปเร็วไปข้าวฟังข้าวฟัง no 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 มันไปเร็วไปเร็วไปโน่ ไป เดี๋ยวลงไปโอ้หลังมัน โอ้ ไปไปไป ก็ไม่ทิ้งไหมไอ้เดี๋ยว ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บของนะครับผม กลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมพี่เขาใหม่นะครับผม ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ได้เที่ยวพักผ่อนนะครับที่จริงคือช่วงนี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นป่านะครับผมเพราะว่ายังไม่ค่อยสบายตัวนะครับก็เลยมาเที่ยวเยี่ยมที่พี่เขาก็ทำคลิปเล่นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด็กในหมงด้วย นะครับผมอย่าลืมกันนะครับผม คนที่มาเที่ยวบนป่าหรือว่าบนเกาะหรือสถานที่ต่างๆก็ช่วยกันเก็บขยะนะครับผม มีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรนะครับผม ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์1อะไรเนี่ย นะครับผม นี่ครับเบอร์นี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย